สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่ 21 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ ในคลิปนี้นะคะสิมี 2 ท่านนะคะ มีเลขพ่อตู้แล้วก็เลขปลดหนี้ VIP ค่ะสำหรับเลขของพ่อตู้งวดที่ผ่านมาเข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะคะพ่อตู้เราให้มา198 47 แล้วก็91นะคะพ่อแม่พี่น้องคะส่วนเลขปลดหนี้ VIP ค่ะ เขามาเป็น 19 เป็นโตตรงๆนะคะ เอามื้อนี้นะคะตัวเลขทั้งสองแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
จ้าอ๋อหนูมาตามเลขปลดหนี้ VIP นะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะจ้าคุณแม่ ได้มาแล้วเนาะค่ะคุณแม่
เอาเลยเนาะ
จ้า เอาเลยค่ะ
เอาเลยจะได้ไม่ต้องรอช้า
จ้าคุณแม่
จ้ะวิ่งบน
วิ่งบนค่ะ
5กับ2
5 กับ 2ค่ะ
เน้นไปที่2
เน้น2ค่ะ
จ้ะ3ตัวบน
ค่ะ
942
942ค่ะ
650
650ค่ะ
152
152ค่ะ
จ้ะทีนี้เลข2ตัวบน
จ้า
53
53ค่ะ
50
50ค่ะ
52
52ค่ะ
42
42ค่ะ
เขาเน้นไปที่942
942ค่ะ
42 2ตัว
42ค่ะ
2ตัวบนจ้ะทีนี้ล่าง
จ้า ค่ะ
วิ่ง5กับ4
วิ่ง5กับ4ค่ะ
จ้ะเน้นไปที่4
เน้น4ค่ะคุณแม่
จ้ะ56
56
54
54ค่ะ
44
44ค่ะ
49
49ค่ะ
46
46ค่ะ
จ้ะมีแค่นี้เน้นไป44
เน้น44ค่ะคุณแม่
จ้ะเขาบอกว่ามันปีใหม่แล้วอาจจะเป็นเลขเป่าก็ได้
อืมจ้ะ
แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าไอ้มันอาจจะหลายตัวหน่อยตอนแรกๆเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปมันก็จะน้อยลง 2-3 ตัวแล้วแต่
อ๋อ
นั่นแหละเพราะว่ามันเพิ่งใหม่ไง
ค่ะโอ้มีถึงขนาดเหลือสองสามตัวด้วยเนาะคุณแม่เนาะ
นั่นแหละ ใช่มี
อืม
VIP น่ะมันมีแบบนั้น
จ้า
แต่ตอนเนี้ยมันเยอะอยู่ตอนแรกๆอ่ะ
ค่ะ อืมค่ะคุณแม่
เออ เออก็ลองดูมันผิดมั่งถูกมั่งนั่นแหละแม่ว่า
จ้าคุณแม่
ใครมันจะถูกทุกงวดเนี่ย
ใช่อยู่คุณแม่เนาะมีผิดมีถูก
แม่ แม่ก็เลยไปเอามาไม่งั้นแม่ก็ไม่เอาหรอกมันมาไง
จ้า
อืมนั่นแหละ
อืมจ้าคุณแม่เอาเดี๋ยวหนูทวนตัวเลขนะแม่นะสำหรับ
อ่า นั่น จ้าจ้า
บนนะคะวิ่งบน5 กับ2เน้น2ค่ะตัวเลขมี9
จ้า จ้า
4 2 6 5 0 1 5 2นะคะ2ตัวบนทีนี้มี53
จ้าจ้า
50 52 42ค่ะ แล้วก็เขาก็เน้น9
จ้าจ้า
42แล้วก็42บนค่ะ ทีนี้
จ้า
ล่างนะคะล่างวิ่ง5กับ4เน้นที่4ค่ะ
จ้าอืม
ตัวเลขมี 56 54 44 49แล้วก็46ค่ะ
อืม จ้า
เขาก็เน้น44มาเนาะแม่เนาะ
ใช่เขาบอกมันเป็นเลขเป่า
จ้ะคุณแม่ ค่ะ
ลองดูเพราะว่ามันเพิ่งมาอาจจะมีเป่าก็ได้ปีนี้ว่างั้น
อ๋อค่ะคุณแม่
จ้ะ ที่เขาคำนวณ
แต่ว่า งวดที่แล้วของเขาก็มาอยู่เนาะก็เข้าอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะก็เข้าอยู่
จ้ะ ค่ะค่ะคุณแม่
แล้วทีนี้ไอ้มันก็มีเลขอันนั้นอีกเด้อ <laughs> เลขพ่อตู้แหละ
เลข อ๋อเลขพ่อตู้
ที่ไปเอาพร้อมกับเทวดาแหละ
จ้ะจ้ะคุณแม่
เออ
เอาใส่รวมกันเลยเนาะแม่เนาะ
เอาเลยก็ได้
จ้า จ้าคุณแม่
เลขพ่อตู้
ค่ะ
เลขพ่อตู้ วิ่ง3กับ7
วิ่ง3กับ7ค่ะ
เน้นไปที่3
ค่ะ
เลข3ตัว
ค่ะ
7 7 3 3
733ค่ะ
2 0
20
3 0
30ค่ะ
7 0
70ค่ะ
7 1
71ค่ะ
3 3
33ค่ะ
แล้วกันเน้นไปที่33
เน้น33ค่ะ
จ้ะเพราะมันมีเลขตัวเดียว733อ่ะเนาะ
จ้า
ของพ่อตู้กระเป๋าอีก
ค่ะอันนี้ก็เป่าอันนี้ก็เป่าดิ
แล้วก็เลขล่าง
จ้า
วิ่ง4
ล่างวิ่ง4ค่ะ
4กับ5
4กับ5
เน้นไปที่4
ค่ะ
แล้วก็ล่าง52
52ค่ะ
45
45ค่ะ
05
05ค่ะ
04
04ค่ะ
16
16ค่ะ
45
4เอา 45
เอ้ย 45เน้นเป็น45
ค่ะ
แม่ก็ลืมเขาเน้นเป็น45ลูกมีแค่นี้แหละ
จ้ะเอามีแค่นี้นะแม่นะ
จ้าเขาเน้นเป็น45
จ้ะ ค่ะเอาตัวเลขก็คล้ายๆกันอยู่นะแม่เลขบนนี้กับเลขพ่อตู้นี่ เหมือนกันเป็นบางตัวใช่45
ใช่เหรอ
54อันนี้มันก็
แม่ว่ามันจะเหมือนอีตรงเลขวิ่งมั้ย เขาวิ่ง 4เหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะวิ่งไอ้ล่างนี่เขาวิ่งเหมือนกันเลย4กับ5
เออ เออวิ่ง4กับ 5
ใช่ ค่ะค่ะคุณแม่เหมือนกันตรงนี้
แต่มันเป่าคนละแบบ
เป่าคนละเป่าเนอะแม่เนาะ
พ่อตู้เป่า พ่อปุ๊บพ่อตู้เป่าบน33
ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่สิของเออใช่พ่อตู้เป่าบน33
จ้ะ จ้ะ
ของปลดหนี้เป่าล่าง44
ค่ะคุณแม่
มีแค่นี้แหละลูก
จ้าคุณแม่
ทีนี้ก็เหลือเลขพระธุดงค์แล้วก็ เปลี่ยนรัตสีมาเลยเนี่ยถ้าเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา
เอาอยู่ค่ะ เสียรักสีมาแกก็มาอยู่นะคะงวดที่ผ่านมา
จ้ะ เออ
จ้าจ้าคุณแม่
แล้วก็ที่แม่ ไปดูกับเขานั่นแหละเมื่อวาน
จ้า
เอาไหมหรือจะลงไปเลย
เอาอยู่แม่
อ๋อเขา
จ้า เดี๋ยวแม่นะหนูเอาเป็นอีกคลิปนึงนะ
เขา จ้าจ้าจ้า
จ้าค่ะคุณแม่ขอบคุณมากมากค่ะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้าสวัสดีลูก
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะในส่วนนี้ก็สิมีสองแนวทางนะคะคือแนวทางเลขปลดหนี้ VIP แล้วก็เลขของพ่อตู้ค่ะเลขปลดหนี้ VIP งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้า19ตัวตรงๆนะคะเลขของพ่อตู้เนี่ยเข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะคะทั้ง47แล้วก็19ด้วยค่ะเด้อ เอามาร่วมกันนะคะสิแบ่งเครื่องไว้หาอยู่เอาเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลขปลดหนี้ VIP กันก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขปลดหนี้ VIP ค่ะสุดบนนะคะวิ่งบน5กับ2ค่ะเน้นอยู่ที่หลัก2เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ สำหรับตัวเลขชุดบนนะคะมี9 4 2 6 5 0 1 5 2 5 3 5 0 5 2 4 2ค่ะสุดบนเนี่ยนะคะเพิ่นกะวงกลมอยู่ที่9 4 2แล้วก็4 2นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับชุดล่างนะคะชุดล่าง ของเลขปลดหนี้ VIP นะคะล่างวิ่ง5กับ4ค่ะเน้นนักที่หลัก4นะคะตัวเลขมี5 6 5 4 4 4 4 9 4 6ค่ะเน้นล่างสำหรับเลขปลดหนี้ VIP นะคะก็คือ 44 ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้สำหรับมา เลขของพ่อตู้เนาะค่ะเนาะเลขพ่อตู้นะคะสุดบนนะคะบนวิ่ง3กับ7นะคะเน้นที่หลัก3นะคะตัวเลขมี7 3 3 2 0 3 0 7 0 7 1 3 3นะคะเน้นนัก ชุดบนเลขพ่อตู้นะคะ เน้น 33 นะคะ บัดนี้เลขล่างค่ะ ล่างวิ่ง 4 กับ 5 ค่ะ เน้นอยู่ที่หลัก 4 นะคะ ตัวเลขมี 52 45 05 04 16 ค่ะ พ่อตู้ลาววงกลมอยู่ที่ 45 เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ เอา อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แนวทางตัวเลขต่องวดนะคะ เลขปลดหนี้ VIP นะคะ แล้วก็เลขของพ่อตู้นะคะ นำมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ที่สำคัญพี่น้องคะ เล่นอย่างมีสติเด้อค่ะเด้อ เอา ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคน โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงเฮงปังปัง ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากท่านเจ้าของข้อมูลนะคะ เลขปลดหนี้ VIP นะคะ แล้วก็พ่อตู้ค่ะ ขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชค่ะ ที่ได้ติดตามตัวเลขดีๆ แบบนี้มาฝาก ให้แอดได้ฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ สิได้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานไปนำกันสุขุสุขคนค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ